จะว่าร้านลับก็ได้นะแต่ผมงงนะเข้ามาลำบากนะจูนเนอะแต่คนเยอะ
ใช่ คนเต็มเลยในร้านอ่ะ
คนเยอะมากเป็นร้านบะหมี่เบตงครับบะหมี่เบตงก็คือเป็นบะหมี่แต่เขาคลุกซอสดำๆเค็มๆมันๆแล้วก็หวานๆแต่ผมว่าอร่อยอร่อยดีนะฮะไป วันนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปกินบะหมี่เบตงนะครับที่ราชบูรณะฮะร้านนี้นะผมว่าน่าสนใจมากนะเห็นบะหมี่เขาเป็นบะหมี่เปาะใช่ป่ะแล้วเขาคลุกแบบซอสเหมือนเป็นซอสดำๆอ่ะผมไม่รู้ว่าเป็นซอสอะไรจูนบอกว่าเป็นซอสอะไร
ซอสไอ้นี่น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง
นอนเครื่องบ้าเลยเหรอมันดำๆใช่ป่ะเขาเรียกว่าซอสเบตงว่าไม่แน่ใจผมเติมน้ำมันอยู่ครับตอนนี้ต้องสแกนจ่ายตังค์ครับผมปั๊มน้ำมันก็เข้ามาได้นะหรือรถไฟฟ้าจะอนุเคราะห์ก็สักคันก็ได้นะแล้วก็ฝากนิดนึงครับกับบิฟิต้านะครับผมสีรสชาติมีสรรพคุณที่ต่างกันใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรอยากให้ช่วยเรื่องอะไรเนี่ยครับก็ดูเลยครับตามความต้องการเลยว่าคุณอยากได้แบบไหนนะครับผมฝากหน่อยครับเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะฮะทุกคนครับวันนี้ผมพามาที่เจริญนคร78นะจะว่าร้านลับก็ได้นะแต่ผมงงนะเข้ามาลำบากนะจูนเนอะแต่คนเยอะ
ใช่ คนเต็มเลยในร้านอ่ะ
คนเยอะมากเป็นร้านบะหมี่เบตงครับบะหมี่เบตงก็คือเป็นบะหมี่แต่เขาคลุกซอสดำๆสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับไอ้ซอสดำๆมันคือซอสอะไรครับซอสตัวเนี้ย
คือซอสมาจากมาเลค่ะ
อ๋อเป็นซอสมาจากมาเลเหรอครับอ๋อนี่ไงที่เขาเรียกว่าบะหมี่เบตงว่าซอสอ่ะเขามาจากมาเลเซียโอ้แต่ทำกันนะดูดิพี่เขาทำมันแบบ บึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บเลยอ่ะ ร้านพี่ก็เข้ามาไม่ได้ง่ายนะครับแต่ว่าทำไมคนเยอะขนาดนี้ ต้องมีอะไรเด็ดๆแน่เลยฮะบะหมี่กวางตุ้งเบตงเจ้าเก่าดาวคะนองที่ผมบอกนะดาวคะนองนะครับนี่เริ่มต้นแค่45 บาทอยู่นะ บะหมี่หมูแดงมีพิเศษนี่ครับ เป็นบะหมี่ไก่ทอดเลยน่ากินมากนะข้าวหมูแดงข้าวไก่ทอด จากตรงร้านตรงนี้ที่เราเดินมานะครับจากร้านตรงนี้ที่เดินมานะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าซอยแล้วกันว่ามันเป็นตอกแบบไหนส่วนมากที่คนเขาเดินมาแล้วกันเดี๋ยวบางคนน่ะถ้ามารถบางทีผมเข้าผมไม่ได้เข้าทางนี้ผมเข้าเนี่ยผมจะพาเดินไปมันเข้ามาตอกแบบเนี้ยส่วนมากเป็นคนที่เดินเข้ามาแล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งได้อยู่
ไม่มีใครรู้ ออกแบบแต่ว่าคน
ใช่ใช่แต่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บหนึ่ง แวว แววอันนี้คือทางมอเตอร์ไซค์ผ่าน
เหมือนร้านลับเหมือนกันบ้านด้วยนะตอกเนี้ย
มาแบบงงๆแบบมึนๆนะ
ใครจะรู้ว่าในตอกมีของกินอ่ะ
นี่มามอไซค์แล้วมอไซค์พามาทางนี้เลยงง
แต่เห็นหนังไก่แล้วอยากกินหนังไก่ทอด บันหนึ่งนะ
ใครจะรู้ว่าจะมีร้านบะหมี่อยู่แถวเนี้ยอ่ะใครจะรู้
อ่ะ เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยอยู่ตรงเซเว่นเนี่ยอ่ะแล้วเดินผ่านแบบเนี้ย
ใครจะรู้ เออใครจะรู้อ่ะ
อยู่ตรงเซเว่นเนี่ยครับแล้วก็ เข้าไปต่อเนี้ยใครจะรู้มีรถออกมาไม่มีใครรู้นะเอางี้เข้าทางปากตอกตากสิน39ได้นะตากสิน39แล้วใครจะเห็นซอยครับนี่อันนี้ชื่อซอยครับแต่ว่าต้นไม้บังนี่
ใช่
อยู่ตรงใต้ตากสิน39ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าไปไอซอยที่มันมี เนี่ยซอยนี้เราจะเห็นซอยนี้
ซอยมอไซค์อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองกินพร้อมกันเลยว่ารสชาติเป็นไงไอซอสที่เราสงสัยน่าสนใจอย่างเงี้ยนะฮะสังเกตไหมร้านแบบนี้คือร้านที่คนจะต้องตั้งใจมาไม่ใช่เป็นร้านผ่าน
ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะเป็นร้านที่น่าลองมากเดี๋ยวผมชิมผมลองแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ผมสั่งบะหมี่เบตงมาให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับในนี้ที่ผมเห็นก็จะมีหมูแดงมีเกี๊ยวตัวแบบใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นอีกอันมันจะมีแบบไก่ทอดนี่ไก่ทอดมันก็แบบให้เขาจะให้มาทั้งชิ้นแบบอย่างนี้เลยเยอะๆอย่างนี้ตัวเกี๊ยว ก็ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เขามีหลายเมนูนะจริงๆเขามีข้าวไก่ทอดข้าวหมูแดงอะไรด้วยนะมีหลายอย่างมากแต่ว่าผมมาจนร้านเขาจะปิดแล้วอันนี้คือความพลาดแล้วเชื่อไหมครับว่าหมูแดงเหลือแต่ของผมแค่นี้ที่เห็นอยู่ในชามเนี่ยแล้วก็หมดแล้วด้วยจริงๆแล้วตอนนี้ก็เหลือประมาณแค่นี้เองของ เหลือน้อยมากเส้นเขาจะเป็นอย่างนี้
เส้นบะหมี่ทำเอง
ผมว่าน่ากินนะครับ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนี่ เห็นเปล่า นี่ฮะลองชิมนะอันนี้คือเป็นรสชาติแบบ original ครับ สำหรับผมนะเค็มๆมันๆหอมๆ
ตอนแรกผมอะลองชิมไว้ผมนึกว่าจะหวาน
นึกว่าซอส XO
นึกว่าซอสไม่นึกว่าซอสดำหวานๆไม่มันจะมีลักษณะเค็มๆมันๆแล้วก็หวานๆแต่ผมว่าอร่อยอร่อยดีนะฮะไป ดีนะครับ พี่มากินครั้งแรกเหรอครับ ผมว่าอร่อยดีนะครับเส้นมันจะเค็มๆหอมๆมันๆดีครับ ถ้าใครชอบรสชาติไหนเนี่ย ก็ปรุงเอาได้แต่ถ้าถามผมนะ ผมว่าก็ความที่มันเป็นเค็มๆหอมๆมันๆของซอสเขาอะ ผมว่าอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงแล้วนะผมว่าดีแล้วไป
แล้วก็มาปรุงในสูตรของเขาใหม่
เกี๊ยวเขาอร่อยครับ
3 ที ไอเด็กฝึกงานไอตัวเนี้ย
กินแบรนด์เลย
ชื่อว่าซอสมันเนี่ยเค็มๆมันๆอร่อยแล้วว่ะที่จริงมันก็ใส่ได้แต่ว่าแบบว่าความเค็มๆมันๆอ่ะมันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันอยู่แล้วครับ
อร่อยป่ะพี่ อร่อยจัดเลยพี่
มาหมดแล้วหนึ่งชาม อีกอันนึงเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเพิ่มพิเศษหน่อยก็คือเพิ่มไก่ทอดนะครับอันนี้คือเราเพิ่มไก่ทอดมานี่ลักษณะไก่ทอดเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับไก่ทอดครับ ทอดไก่ได้ดีเลยเนาะอร่อยครับอร่อย
เมื่อวานผมถูกหวยว่ะแม่งจ่ายค่ารถเลยนะ
ไก่ทอด กินคู่บะหมี่อร่อยมากเลยอ่ะ ผมชอบจานนี้นะเป็นบะหมี่แบบมีไก่ทอด แล้วก็มีเกี๊ยวถ้าถามผมนะส่วนตัวผมนะหมูแดงยังประมาณนึงยังไม่ได้แบบว่า คือที่สุดแต่ก็ของเขาก็โอเคนะใช้ได้เลยแต่มันไม่ได้แบบโหเป็นแบบ หมูแดงฮ่องกงมามันฉ่ำๆเนื้อเยอะไม่ใช่แบบนั้นก็เป็นหมูแดงแบบปกติแต่ว่าสิ่งที่อร่อยเลยผมส่วนตัวผมนะ เส้นเกี๊ยวแล้วก็ไก่ทอด อร่อยครับ
เขาแก้วไฟไปเขาไม่
อื้อหือ อื้อหือ
ดูดจะดูด
ซอสที่นี่คือเป็นซอสมาจาก มาเลเซีย แต่ไก่ทอดที่นี่ทอดดีจริงๆนะ ทอดได้อร่อยครับมันจะมีความเค็มจากตัวไก่ตัวที่เขาทอดมาด้วยแหละไม่ได้จืดนะครับ
เกี๊ยวอร่อยจัดของพี่เขา ก็ลองทานแบบยังไม่ปรุงก่อนนะคะแล้วลอง
เพราะผมปกติผมไม่ชอบทานปรุงอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะถ้าใส่น้ำส้มรสชาติจะอีกแบบ
จะดีขึ้นใช่ไหมครับเดี๋ยวลองครับอันนี้เป็นข้าวมีกุนเชียงมีหมูแดงมีไก่ทอดโอเคครับผมครับมีกุนเชียงมีหมูแดงมีไก่ทอดนะครับก็เหมือนข้าวหมูแดงแล้วราดน้ำนะเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติ original เป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนรสชาติโดยใส่น้ำส้มไปอีกนิดนึงว่าเป็นยังไงลองดูเป็นไงสีสวยนะ ครับ อร่อยนะไม่หวานมากแต่ว่า ผมว่าอร่อยดีนะมันหวานหวานหอมๆนะครับ แต่ไม่ได้หวานมากนะครับแล้วก็มีความเค็มไปปลายนิดๆผมว่าอร่อยดีนะลองใส่น้ำส้มดูแล้วใครบอกว่าเราจะเปลี่ยนรสชาติ นี่ครับ
แต่ว่าแบนอยู่ตรงนี้นะ
นี่ครับ ใส่น้ำส้มมันก็จะมีความหอมมีกลิ่นพริกขึ้นมาอีกนิดนึงอร่อยครับผมว่าข้าวเขาทำออกมาได้ก็โอเคเลยนะดีเลยนะดูไก่ทอดมั่ง เพื่อใส่น้ำส้มอร่อยเพราะมันมีเค็มแล้วเอาเปรี้ยวไปตัดหน่อย ไปครับ อืม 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 อันนี้ผมก็กินเสร็จแล้วคือของวันนี้คือเรามาใกล้ร้านจะปิดแล้วของเขาก็เหลือน้อยมาแต่ร้านก็จะมีพวกข้าวหมูแดงข้าวไก่ทอดนะครับข้าวมันไก่แล้วก็มีเป็นพวกบะหมี่เบตงนะครับตัวเกี๊ยวกับหมูแดงกับไก่ทอดอันนี้ก็เอาไปใส่กับตัวบะหมี่เบตงได้ข้อดีที่ผมชอบเขานะคือลักษณะของซอสที่เอาเข้ามาจากมาเลเซียนะครับเส้นเขาจะมีลักษณะแบบเค็มๆมันๆใช่ป่ะแล้วก็ตัวเกี๊ยวอย่างเงี้ยก็โอเคนะยิ่งใส่ถ้าผมแนะนำแล้วก็แบบมาสั่ง บะหมี่1จานใส่ไก่ทอดด้วยแล้วก็มีตัวหมูแดงไอ้ครบทุกอย่างอ่ะผมว่าอันนี้ก็โอเคเพราะรสชาติมันแบบมันเค็มๆผมว่าอร่อยดีส่วนตัวผมชอบนะแล้วก็ข้าวเขาก็ทำออกมาได้ดีครับถ้ากินน้ำส้มก็จะมีแบบตัดรสชาติเลยนิดนึงถ้าใครอยากจะมาบะหมี่กวางตุ้งเบตงเจ้าเก่ามาตรงตากสิน39เดินเข้าซอยลับๆที่ผมถ่ายตอนต้นคลิปมางงๆนิดนึงหรือว่ามาตรงทางดาวคะนองก็ได้อยู่ตรงข้ามตลาดดาวคะนองร้านเขาจะเปิด6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับวันหยุดไม่แน่นอนแล้วแต่ทางร้านเขาสะดวกครับใครเห็นเทปนี้แล้วอยากมาลองจริงก็ลองแวะมากันได้นะครับฝากหน่อยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับคลิปดีๆแบบนี้ร้านแบบนี้ก็ถือว่ามีเอกลักษณ์อยู่นะวันนี้ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ